สวัสดีค่ะ ทำสวนไปทำสวนมา ลืมค่ะทุกคนลืมอัปเดตผักเคลให้ทุกคนดูกันนะคะ ดูค่ะตัดกินใบพี่เขาจะหมดต้นแล้วค่ะ ลืมมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันนะคะ ดูนะคะ พี่ก็โตเร็วมากเลยค่ะ กินอร่อยมากเลยค่ะ กินอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะทุกคน ดูนะคะ ตัดพี่ก็กินจะหมดต้นแล้ว เพิ่งนึกได้ค่ะว่ายังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ชมเชยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ปลูกตอนหว่านนะคะ คิดว่าไม่กี่เม็ดหว่านออกมาเป็นสิบสามสิบต้นเลยค่ะทุกคน แจกเขาไปแล้ว อะไรเข้าไปแล้วแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ดูนะคะ ผักเคลของเรานะคะ หรือภาษาเยอรมันที่เรียกว่า Grünkohl นะคะ นิยมใช้ทานใบกันนะคะ พี่เขาโตเร็วมาก ตัดพี่ก็กินจะหมดต้นแล้วค่ะ ดูนะคะ ลืมค่ะ ลืม ลืมอัปเดตให้ดูนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน ช่วงทำสวนผัก จะเห่อสวนผัก จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ชมสวนผักไปด้วยกันนะคะ คนชอบปลูกผักค่ะ ได้เห็นผักเติบโตแล้วมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ